อรุณสวัสดิ์คุณผู้ดูทุกท่านนะครับ คุณกำลังอยู่กับผม4x4 แล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Once Human นั่นเอง ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเล่นเลยแบบเล่นวันแรก 2 วันแรกแล้วแบบมีปัญหากับการหาน้ำนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหากับการหาน้ำมากแบบตอนแรกมาเล่นใช่ไหมก็แบบเราก็ craft ไอเนี่ยที่รองน้ำฝนมาแล้วแบบน้ำมันไม่พอใช้ น้ำมันไม่พอเอาไว้ให้เรากินเนาะแบบว่ากว่ามันจะได้แต่ละขวดแต่ละอะไรแบบนานจัดเลยเนี่ยผมก็พยายามไปหาวิธี craft นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเว้ยคุณผู้ดูวิธีแบบง่ายนิดเดียว นั่นก็คือ ทุกคนวิ่งมาที่ริมขอบน้ำแล้วเห็นตัว G มันจะขึ้นว่า collect water นะครับ แล้วก็กด G ไป มันก็จะตักน้ำให้เราเองเลยเว้ย เราแบบไม่ต้องไปงมหาที่คงที่ craft หาอะไรทั้งนั้นแหละ ก็คือคลิปนี้เนี่ยก็มาระบายความโง่ของตัวเอง แล้วก็เอาแบบว่าเป็นวิทยาทานให้กับผู้เล่นใหม่ครับที่แบบไม่รู้อะไรเลยแล้ว quest ก็ไม่ได้วิ่งเนาะวิธีนี้เนี่ยผมรู้เพราะว่าผมไปวิ่ง quest นะ แต่ตอนแรกผมไม่ได้วิ่ง quest เข้ามาผมก็จัดปุ้งป้างยิงนู่นยิงนี่ตั้งของตั้งฐานอะไรก็ว่ากันไป น้ำหมดไม่มีน้ำกินผมก็เลยหาวิธีครับเครื่องปั๊มน้ำหาอะไร แต่แบบว่ามันไม่จำเป็นเลยสำหรับต้นเกมทุกคนทุกคนนะแค่เดินมาริมน้ำแล้วก็กดตักแม่งเอ้ยผมหิวน้ำอยู่เป็นวันนะแล้วทีนี้ถามว่าทำไมแบบเราต้องให้ความสำคัญกับการหาน้ำเนาะน้ำเนี่ยเวลาที่เราไปตักน้ำหรือเราได้น้ำมาเนี่ยมันจะเป็นขวดสีน้ำตาลแบบนี้ขวดสีน้ำตาลนี้น้ำนี่มันแดกไม่ได้นะทุกคนน้ำนี่มันยังแดกไม่ได้นะ เราต้องมีเตาก่อนเนาะเรา craft เตามา craft เตาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรนะทุกคนกดตัว B แล้วกดคลิกขวามา แล้วก็มาตรง เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเนี่ยนี่เตาเราเนี่ยใช่ป่าวะคงใช่สักมั้งนะนั่นแหละ craft เตามาเนี่ยเรากด F ไปเนี่ยแล้วเราก็ไปตัดไม้มาแล้วก็เอาไอ้น้ำเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วแล้วก็กด craft ไปจบมีน้ำแดกแล้วแค่นี้เราก็มีน้ำแดกแล้วนะฮะดูคนผู้ดูทั้งหลาย แต่ว่าผมมันโง่ไงแบบงมอยู่เป็นวันแบบโอ้จะค้าปั๊มน้ำยังไงเวลกูก็ต่ำเลยค้าปั๊มน้ำไม่ได้นะมันก็เลยแบบมันวิ่งอืดแต่มันวิ่งอืดๆอยู่เป็นวันเลยโคตรโง่เลยก็เลยเอาความโง่ของตัวเองเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะผู้เล่นใหม่น่าจะไม่รู้หรือว่าไม่ได้สังเกตเรามาดูตรงบนหลอดเลือดเราเนาะมันจะมี item มีไอคอนหยดน้ำอยู่เนี่ยถ้าเรากินน้ำไปเต็มเนี่ยมันจะทำให้เราช่วยเราวิ่งเร็ว แต่ว่าถ้าน้ำเนี่ยมันแบบมันหมดไปเรื่อยๆเนาะเห็นสังเกตดูว่ามันจะแบ่งเหมือนเป็น3ส่วนอะถ้าแบบมันเหลือน้อยกว่า2ส่วนอะเราจะวิ่งช้าแบบเหมือนมันหอบมันหิวน้ำนะมันหิวน้ำมันหอบแบบมันไม่มีน้ำกินอะเราต้องกินน้ำให้เต็มตลอดเวลาเนาะต้นเกมนะแต่ถ้าแบบ late game เวลสูงๆแล้วเนี่ยเหมือนมันจะมี item อะไรสักอย่างที่แบบ พอเราแดกไปแล้วแบบมันจะทำให้เราอิ่มน้ำครึ่งชั่วโมงเราวิ่งยาวๆเลยแบบไม่ต้องกดกินน้ำบ่อย ไอเทมนั้นมันก็คือไอตัวนี้ใช่ปะไม่รู้อ่ะคนผู้ดูกูก็เพิ่งเล่นเหมือนกันก็คือไอเทมเนี่ยผมมีเพราะว่าไปเจอคนใจดีแจกมาเขาพาไปฟาร์มเราก็โยนให้ผมแล้วเขาบอกมึงแดกดิผมก็ถามมันว่ามึงให้กูแดกอะไรกูผู้เล่นใหม่มึงจะแอบบางยากูเหรออะไรเงี้ยก็เถียงกันแล้วสุดท้ายก็ยอมแดกให้มันนะครับแล้วก็เราก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาหวังดีกับเรานั่นเองนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นใหม่แล้วที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็แบบไม่รู้หารู้เหวอะไรซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นนี่คือวิธีการหาน้ำและนี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Human One Human สำหรับเกม One Human นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ซะก็สำหรับคนเรียบที่เล่นมาช่ำๆแล้วแบบเอ้ยมึงทำคลิปหาอะไรก็คุณก็ไม่ต้องสนใจคุณแค่กดไลค์คุณก็กดปิดคลิปไปเลยแล้วไปดูคลิปคนอื่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ดูจนถึงตอนนี้นั้นอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะพูดคำว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ประมาณ3รอบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเกม One Human นะครับส่วนที่เหลือก็อะไรก็เดี๋ยวไปเจออะไรดีๆมาก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเนาะย้ำนะว่าคลิปนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบไม่รู้หาอะไรเลยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละซึ่งเพิ่งจะรู้วิธีหาน้ำแดกก็ประมาณสักเมื่อวานหรือวันก่อนนั่นแหละ ไปแล้วบ๊ายบายอรุณสวัสดิ์